สองมุมสองความสุขจากกระบอกผู้ ความสุขที่หนึ่งความสุขของยายส้มจุกมีนา ก่อนที่เธอจะสวยมาได้ขนาดนี้ในอดีตคลิปนี้เป็นคลิปขัดผิวจำได้ไหมครับทุกคน พ่อเลินกับพ่อเติบของเขาลงทุนขัดด้วยแปรงขัดเสียงอย่างเพราะเลยครับขอบอก และนั่นก็คือสูตรสำเร็จความสวยมาจนถึงปัจจุบันของยายส้มจุกมีนาของทุกคนตอนนี้ครับ
ไม่ ไม่แตก
ความสุขที่สองคอกตุลากับต้นมะเฟืองของหมอเอิร์ฟเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากของเด็กน้อยตัวตึงที่ชื่อตุลา ในวันนั้นมีแรงเท่าไหร่เขาใช้แทบหมด วิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน พร้อมกับการทำลายต้นมะเฟืองของหมอเอิร์ฟพูดได้เลยครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปตำนานอีกหนึ่งคลิปของตุลาที่มีแต่ความสุขมากมาย เชื่อว่าทุกคนมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคลิปนี้ครับ
ลูกช้างหายไปไหน
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
ลูกช้างกลับมาแล้ว
จ๊ะเอ๋
เขาไม่ได้อัปเดตคลิปล่าสุดให้ดู เราก็ดูคลิปเก่าก็แล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้ย้อนวันๆด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
อืมหูกลางนี่นะ
จ๊ะเอ๋เร็ว จ๊ะเอ๋
โอ้
อืมชอบเหลือ
มีความสุขอะไร
โอ้
เกิน
ช่วงนี้
มีความสุขเลยวันนี้
โอ้ย
อื้อหือ
สุดยอดไปเลย
สบายท้องสุดๆโอ้โห โอ้ โอ้สุดยอด สุดยอดจ้าเอ โอ้สุดยอดเลยเอาอีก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 เออ
โอ้โห
อื้อหือ หูตั้งซะด้วยนะ
ฉันเจ้าสนุกเกิน
มะเฟืองหมอเอิบ
ฮะ
มะเฟืองหมอเอิบ
หัวเฟือง
อ้าวเหรอมันคือต้นมะเฟืองเหรอ
สุดยอดไปเลย
ว้าว
อืม
ตุลาเล็มกิ่งให้ ถึงกิ่งมันโน้มจัด
มันหนักเกิน
ใช่ จะเอ
กะเอ
ป่า
เออ
บายอยู่
เฮ้ยหนูว่าใบมันเปรี้ยวหรือเปล่า
อยู่นะ อร่อยว่ะ
นั่นแหละดิ
พี่ลองชิม อืม
สวัสดีค่ะโอ้ย
ใบไม่ขม ไปเลย
ช้างกลับมาอีกแล้ว
จะเอ
เด็กช้างกลับมาอีกแล้ว
ไม่มีใครให้ชนแล้ว ลุย เอ้ยหูมันตั้งด้วยนะ
ไม่เคยเห็นมันเป็นอย่างนี้ ล่าเริงดูดิดูดิ
โคตรโชว์พี่จันเลย
เก่งอ่ะ
จะเอ
จะเอ๊ะ
อย่านะ
ยานะ
อุ้ย
เสียงอะไร
เป่าเป่าปาก
นึกว่าตด
เป่าปาก
โอ้ย
อุ้ย
เขาชอบมากอ่ะ
โอ้โหเล็มให้หมดไปเลย
มะเฟืองหมอเอ
เออบิอกพี่เอิร์ธเล็มให้ครับ
บ
อยู่นู่นทุเรียนอยู่นี่มะเฟือง
เย
มะเฟืองหมอเอ้
นะเก่งมากเด็กดีเอาเลย
ิบอืม
เอาเลยเอาเลย
ลุยเลยไป
เอาเลยเอาเลยปรบมือปรบมือ
เล็งอะไรอ่ะ ไป
เอากิ่งไหนดีวะเนี่ย
มีลิงมีเหล่งด้วยนะ
เอ้
อุ้ย
ย
สุดยอดไปเลย
มีความสุข
อืมพี่ลองเชียร์เออ
สุดๆอ่ะบ้ายอที่สุด สุดๆไปเลย เอาให้หมดต้นไปเลยใบ
ไม่ต้องมีลูกแล้ว
อืมไม่ยิ่งเล็มใบออกกิ่งออกไงจะได้แตกไง
อืม
โอ้ <laughs> ใช่เปล่า
สุดยอดโอ้โห
พังแน่
แน่นอนกิ่งนี้ต้องไม่เหลือแน่ๆ มาเร็ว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 อีกที่อีกที่ สู้ๆ
สตาร์ทเครื่องด้วยนะ
ทุกวันเลยนะ
อืมมีที่ใหม่ๆตลอดเลย
ตุลานะสำรวจ
เท่อะตุลานักสำรวจ
มะเฟืองหมอเอิบ
ใส่ดาวก็ทุเรียนหัวแน่
ดูดูดูมันแบบว่าชัวชูงวงแบบ สนุกมากสนุกมาก
อืม
นี่กับมาซื้อกันอ่ะ
อะไรสนุกกัน
อือหืออือหืออือหือโอ้
พอแล้ววันนี้
ได้แล้ว
อืม
จบ โอ้ยขอดูมั่งดิขอมั่งดิอะไรอ่ะ
ขอขอขอ เอาอะไรมาขอหน่อยดิ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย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 
ไม่เคยเห็นใบไม้
ไม่ให้เหรอ เอาเลยเดี๋ยวยุให้ ลุย
ตัดเสียง
ไม่ได้ฉีดยาด้วยเนาะ ตามธรรมชาติ บอกเป็นหยังแบบ ดูเธอแห้งเหี่ยวเลยทันทีโดนตุลาฉีด
ใบเกลื่อนไปหมดเลย
อืมเมื่อกี้ยังดูสดสดเลยนี่แห้งเหี่ยวเลย
อะไรจะสุดขนาดนั้น เด็ก
นะ <laughs> ระแวงเองไง
ระแวงอีกเล่นเอง ระแวงเอง
นี่ต้นอะไรเนี่ย
ไม่ถูก
ใบยาวๆ
มะม่วงอ่ะไม่ใช่
โอ้โห
ทุกต้น
จะเหลือไหมเนี่ยพรุ่งนี้
ต้นเป็นของตุลา
มีดอกไม้บนหัวด้วย
พรุ่งนี้โขลงของตุลาจะรวมตัวกันอีกครั้งครับ พวกเขาจะเดินทางไปช่วยรักษาสีดอแสบที่จังหวัดตราดครับ แต่ครั้งนี้จำนวนสมาชิกอาจจะน้อยลง เพราะพี่หมอเจี๊ยบย้ายไปต่างจังหวัด หมอวิวก็ย้าย หลายสิ่งหลายอย่างค่อยๆเปลี่ยนไปตามเวลานะครับ แต่กลุ่ม save คน save ช้างก็ยังคงทำหน้าที่ดูแลและก็สนับสนุนการทำงานอยู่ เช่นเดิมครับทุกคน
ใครมาช่วยไหม ทำได้จริงเปล่าไม่รู้
ทำได้จริงเปล่า
อืม เก่งเก่งอ๋อ
เจ๋ง นี่ราคาคุยนะเนี่ย
อืม ได้ได้
เหมือนโตขึ้นเยอะอ่ะ แค่ระยะเวลาไม่กี่วันนะ
ใช่พี่จัน
เหมือนแบบรู้เรื่อง
สูงมากเลยอะตอนแบบตอนที่
ตอนนั้นมันยังตัวเล็ก
ครั้งที่เราอยู่สอยดาวอะ
ใช่
ต่อรอบคุณไปใช่ปะ ตอนนั้นยังตัวเล็กๆพี่ยังแบบกอดมันยังสูง ไม่เท่าไหร่เลย
เนี่ยสูงเยอะมากเลยนะ
รู้สึกว่าหัวมันใหญ่ขึ้น
พี่รู้สึกมันสูงขึ้นแบบ แตกต่างชัดเจนมาก
แล้วงวงมันก็กว้างๆ
นิสัยก็เปลี่ยนด้วยเหรอ
จับ
แบบมีพฤติกรรมแปลกๆขึ้นอ่ะ ที่เราคิดไม่ถึงอ่ะ
เช่น พี่จัน
อย่างพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหม รู้เรื่องมากขึ้นอ่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ในเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ที่ต้องรอด
สาธุ
รอดตุลารอดอยู่แล้ว
ไม่ต้องรอด
ตุลาเก่งอยู่แล้ว
ตอนแรกมันเล็กไง
ใช่ตอนแรกไม่มีกับช้างฉี่
ตามเขาไม่ทัน
เธอปีทำอะไรตุลาไม่ได้หรอก
เนี่ย
หนูว่ากระถาใหญ่เลย
อืม
ตุลาถามพี่หน่งเนี่ยลูกศิษย์วัดไหน
ลงมาหาอุด
หนู
อุดขี้ตุลาได้ตลอดวันนี้
ไม่ให้รั่วไปจากถุง
ไม่มีจ้า เดี๋ยวแปดโมงแล้วเดี๋ยวเพื่อนมาเปลี่ยนแล้ว
หนูว่าอุด
อุดไม่ให้รั่วออกนอกถุง
ไม่มีรั่วเลยจ้า
เยี่ยม
โอเคโอเคพี่โหน่งมาหาอุด
ช็อตจริงๆมันต้องเลือกแล้วไงว่าจะเอาเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก เม็ดเล็กกว่ามันข้ามไป
อะไรอยู่บนหัวตุลาเหรอ
ดอกไอ้
เออ
โอ้ย
โอเค